สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะว่าในกล่องมีอะไรนะคะ กล่องหรูมากนะคะ กล่องหรูมาก ว้าว อันนี้ของกินไฮโซนะคะทุกคน อันนี้เป็นอะไรนะ เหมือน เหมือนเค้กกล้วยไหม อันนี้เป็นบิสกิตเนาะ เป็นคุกกี้นะคะ นี่ ในนี้มีสองชิ้นนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตไงเลย นี่ช็อกโกแลตค่ะ อันนี้มีสองชิ้น เออ น่าจะเป็นเนี่ยค่ะ เป็นเค้กกล้วยหอมนะคะเนี่ย ลักษณะเหมือนเค้กกล้วยหอมไหมคะ เนาะ เค้กกล้วยหอมนะคะ อ๋อ แต่โรยหน้าแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะคะ นี่โรยนี้นะคะ อ่า สองอันนะคะ โรยแบบนี้มีสองอัน มีสองอันนะคะ อันนี้เหมือนกันไหม นี่เหมือนกันไหม เหมือนกันอยู่ อันนี้เหมือนกัน อืม อันนี้ก็มีสอง อันนี้ก็มีสองนะคะทุกคน รู้สึกว่าลูกชายจะหยิบไปกินชิ้นหนึ่งนะคะ น้องพีทีนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ ตัวนี้คืออะไรเนาะนะคะ มีของสตาร์บัค ว้ายตายแล้วลูกชายนะคะ ทุกคน เป็นเค้กที่หนูชอบมาก วาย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  เละแล้วเนี่ย ลูกชายนะคะ จับอะไรของเขานะ จับแรงไปหน่อยไหมอ่ะ โอ้ย น่ากิน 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 ชอบกินค่ะเนี่ย โอ้ยนะคะ ตาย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 แล้ว เดี๋ยวต้องไปแช่ตู้ไว้ก่อนให้มันแข็ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยกิน ของแพง นี่นะคะ สตาร์บัค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย